มีหลายคนเนาะที่ทักมาถามให้ออเดอร์มั่นใจเนาะออเดอร์นี้เนาะจะออกประมาณสองร้อยสองร้อยเหรียญเนาะโอเคเซล์บัตหนึ่งเขาได้ขายเนาะเมื่อกี้เนาะได้กดขายเนาะสองร้อยสองร้อยเหรียญอันนี้เป็นการเทรดตามแท่งเทียนเนาะเทรดตามแท่งเทียนเขาจะรอท่าเนาะออเดอร์ทีฮาร์มั่นใจเท่านั้นเนาะถ้าว่าออเดอร์ใดที่เฮาบ์มั่นใจมันเขาจะบอเขาจะผ่าน สำหรับการเทรดเนาะมีได้มีเสียเนาะบราได้หมายค่าว่าเราจะได้เสมอไปเนาะอันนี้เป็นการเทรดโดยใช้แทงเขียนในการวิเคราะห์ตลาดเนาะเืรอมันว่ามันจะลงมาเป็นแดงเนาะมันนี้เนาะโอเคเนาะวินไปเนาะเกมออเดอร์ต่อไปเนาะเกมออเดอร์ต่อไปถ้าว่าไม่ใดที่เขามั่นใจเนาะเขาจึงออกถ้าว่าไม่ใดที่บขมั่นใจมันเนาจะพลาดเนานะนะเขาจะเบิ้งประมาณสามวิเนาะการเทรดออเดอร์ ไบเนอรีอปซอนเนาะก็คือต้องออกประมาณ3ามวิหรือว่า2วีมันจึงมั่นใจเนาะโอเคเนอกเดื่อนี้เนาะตามขายอีกเนาะขาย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 เลยมั่นใจเนาะเสื่อมันว่ามันจะลงมาเป็นแดงเนาะได้กดขายประมาณ60 60เหรียญเนาะนับเบิรงเราหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสิบเหรียญเนาะได้กดขายเนาะเบิรงว่ามันจะลงมาได้บ่ตามที่เฮาวิเคราะห์เนาะมันจะลงมาเป็นแดงได้เนาะกรณีเป็นแทงเทียนแบบนี้เนาะ บ่งว่าจะลงมาในบอเนอะาะบ่งว่าจะลงมาในบอโอเคเนาะวิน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 ได้กําไรไปแล้วเนาะได้กําไรไปแล้วถือว่าสมารถสร้างกําไรได้เนาะนี่คือสเตมเมนการเทรดเมื่อกี้เนาะสเตมเมนการเทรดเมื่อกี้ถือว่าสามารถสร้างกําไรได้เนาะจากงบสองร้อยปเหรียญเอาได้กาไรไปหอดสี่ร้อยปเหรียญเนาะอันนี้เนาะจะเอาตะายมันไปเลย จะเบิรงประมาณตอน3วีเนาะ3วีโอเคขายต่อเนาะขายต่อประมาณ2ออเดอร์เนาะ2ออเดอร์เบิรงว่ามันจะลงมาได้บ่เนาะเฮามั่นใจว่ามันจะลงมาได้เนาะก็เลยกดขายเนาะประมาณ20เหรียญออเดอร์นี้กดออกประมาณ20เหรียญบ่หลายเนาะ20เหรียญมั่นใจว่ามันจะลงมาได้ก็เลยกดขายเนาะเบิรงว่าจะลงมาได้บ่เพราะว่าแห้งขายยังไม่หลายเนาะเขาเบิ่งตามแทงเขียนตัวนั้นเนาะ สามสองหนึ 3, 2, okay, ่งโอเควินเชวาสมารถสร้างกำไรได้หลายเติมเนาะสร้างกำไรได้หลายเติมอันนี้คือสเตมเมนต์การเทรดเนะาะจ้าสองร้อยเหรียญไปฮอดห้าร้อยกับสิบหกเหรียญเนาะอันนี้คือสเตมเมนต์เนาะที่เราได้เทรดไปเมื่อกี้เนาะเชว่าวินงามๆเนาะวินงามๆเราจะยุดซัมมี่เนาะสำหรับการเทรดเนาะบรายใหม่เขาวามาจะได้เสมอไปเนาะก็มีบางเทียวก็เสียบางเทียวก็ได้เนาะแต่ว่า เราจะเบงตลาดให้มั่นใจเนาะเขาจึงเอาออเดอร์เนาะถ้าว่าตลาดไดที่เขาเบรงบมมั่นใจแมนเขาจะผ่านผ่านไปก่อนอันนี้คือการเทรดสร้างกําไรเนาะต้องได้ลดท่าจังหวะต้องรอท่าโอกาสโมเมนต์ว่าจะเข้ามาปุ๊บแลวจะเติมเลวจะทนเติมเล,วจ,มลวจะเทรดแมนแนะนาให้ศึกษาเห็นหู้หลายๆสําหรับผู้ที่เข้ามาใหม่เนาะยังบ่ทัานมีประสบการณ์หรือว่ายัางบ่ทันมีความหู้เนาะแนะนําให้ศึกษาแทงเทียนให้หลายๆเนาะจึงสามารถที่จะสร้างกาไรได้ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะเราจะเอาสำนีก่อนเนาะสำหรับผู้ที่อยากศึกษาเกี่ยวกับคอร์สแทงเทียนเนาะสามารถที่จะถักมาทางข้อความหรือว่าทางฟอนได้เนาะเพราะว่าเรามีคอร์สแทงเทียนสอนเนาะสำหรับผู้ที่มีความสนใจอยากสร้างกําไรจากตลาดโดยอาศัยแทงเทียนในการเออเดอร์ออเดอร์เนาะเราจะสอนให้พิเศษเนาะอันนี้คือแจกเทคนิคพิเศษให้เบิรงซื่อๆเนาะประมาณ3ามีออเดอร์เทว่าสามารถสร้างกำไรได้เนาะ ເຮົາເ o ົ້າສໍາ